อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโชวันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของแม่พุงก็จะให้ดูบรรยากาศนะ บรรยากาศป่าช้าเนี่ยถ้าถ่ายกลางคืนนี่ก็อย่างที่เราเห็นก็จะเห็นแต่ บางช่วงแต่ถ้าถ่ายช่วง เย็นช่วงกลางวันเนี่ยโยมก็เห็น สภาพก็ อย่างที่โยมเห็นนี่แหละ ก็ ป่าช้าแต่ละที่ก็อย่างที่โยมเห็น พอดีแม่งเยอะ ก็วันนี้ทางพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโชก็ขอให้ญาติโยมชมป่าช้าแต่ละที่อย่างมีความสุขเด้อ เจริญพรจ้าบ๊ายบาย ดีมาก คนแก่เจริญพรจ้า